วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจิระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
นามัตุรัตนตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอโอกาสพระเถระนะครับเป็นตัวแทนในการ กล่าวธรรมในการแสดงธรรมในวันนี้ ครับแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมที่ได้มา ฟังธรรมกัน ก็อยู่ในอิริยาบถที่ตามสะดวกนะโยมนะ อันนี้อาตมาก็จะนำเรื่องของ กุศลโยม เรื่องของกุศลนี้ก็อยู่ในพระอภิธรรมนะโยมนะ ก็เอาเรื่อง ที่อาตมาเคยสอนวันเสาร์วันอาทิตย์นั่นแหละมากล่าวให้โยมได้ฟังกัน เพราะว่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนควรที่จะรู้แล้วก็ เป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะ ซึ่งถ้าใครได้มา เรียนอภิธรรมเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะ ได้ เรียนเรื่องนี้แหละโยมเรื่องกุศล คราวนี้ก็จะ นำเกี่ยวกับเหตุเกิด โสมนัสในกุศลนะ โสมนัสเนี่ยหมายถึงว่าความดีใจหรือว่าความรู้สึกดีใจความแช่มชื่นใจนั่นเองเราเรียกว่าโสมนัส เวลาเราทำกุศลเนี่ยบางครั้งก็ เกิด ความรู้สึกเฉยๆก็มีหรือว่าบางครั้ง เรามีศรัทธามากอย่างนี้เป็นต้นเราก็รู้สึกว่า โสมนัสก็มีนะแต่ว่าวันนี้จะเอา เหตุเกิดแห่งความดีใจ ในกุศลมากล่าวให้เราได้ฟังกัน ซึ่งก่อนที่จะไปกล่าวถึงเรื่องนั้นเราก็ต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องกุศลก่อน ว่ากุศลนั้นหมายถึงอะไรนะ กุศลเนี่ยถ้าตามหลักแล้วถ้าพูดเป็นนามเลยเนี่ยหมายถึงฉลาดก็ได้นะหมายถึงฉลาด ฉลาดในที่นี้หมายถึงฉลาดใน สิ่งที่เป็นประโยชน์ นะ คราวนี้กุศลเนี่ยมีลักษณะยังไงก็คือกุศลเนี่ยมีลักษณะที่ ไม่มีโทษซึ่งตรงกันข้ามกับอกุศลอยู่แล้วที่มีโทษ ก็คือให้ผล อกุศลเนี่ยให้ผลเป็นความสุขนะไม่มีโทษในแง่นี้ แล้วก็เมื่อกุศลเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็จะเกิดขึ้นมากำจัดอกุศลนั่นแหละ กำจัดอกุศลตามฐานะตามกำลังของตน ในรูปบางถ้าเป็น กุศลทั่วๆไปก็ กำจัดโดยที่เราเรียกว่าตทังคประหารก็คือกำจัด ตาม เมื่อ อกุศลเกิดขึ้นก็ พิจารณาถึงธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่ออกุศลนะอย่างเช่น เมื่อเรามีความโกรธแล้วก็พิจารณาถึงอานิสงส์ของเมตตาหรือว่า วิธีเจริญเมตตาเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยที่กล่าวไว้ในวิสุทธิมรรคอันนี้ก็อย่างหนึ่ง หรือว่าถ้าเป็นกุศลขั้นยิ่งขึ้นไปอีกก็คือในรูปแบบที่เราเรียกว่าการทำฌานให้เกิดขึ้น ขณะนั้นท่านก็ ข่มกามเป็นต้นได้สามารถข่มได้ท่านอุปมาเหมือนกับหินทับหญ้าที่เราเคยได้ยินกันแล้วก็ การที่จะกำจัด อกุศลได้โดยเด็ดขาดก็คือสมุเฉทประหารก็คือการได้ อริยมรรคมรรคใดมรรคหนึ่งก็สามารถที่จะกำจัดกิเลสได้ตามสมควรแก่มรรคนั้นๆตาม สูงขึ้นตามลำดับอันนี้ก็เป็นลักษณะของเป็นหน้าที่ของกุศลอยู่แล้วที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ทำให้อกุศลนั้นไม่มีโอกาสเกิดขึ้นในขณะนั้น แม้แต่ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย แม้แต่ชีวิตประจำวันของเราในการดำเนินชีวิตต่างๆขณะที่กุศลเกิดขึ้นขณะนั้นอกุศลก็ถือว่าเกิดขึ้นร่วมไม่ได้นะ คราวนี้เนี่ยชีวิตประจำวันของเราถ้าวันไหนมีกุศลเกิดขึ้นเยอะ เราก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า วันนั้นอกุศลนั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยแล้วก็ถ้าเราเสพคุ้นกับกุศลบ่อยๆนะใจของเราก็จะมีแนวโน้มไปในกุศล มากขึ้นหรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัธยาศัยนั่นเอง อัธยาศัยได้หมายถึงใจน้อมไปในสิ่งนั้นอยู่บ่อยๆนะถ้าเรามีอัธยาศัยที่ไม่ดีก็ใจก็จะน้อมไปคิดในสิ่งที่ไม่ดีอยู่บ่อยๆอันนี้เป็นต้นทีนี้พูดถึงเรื่องกุศล เรื่องกุศลนะ คราวนี้ เนี่ยอาตมาก็จะนำ สิ่งที่นำมาที่จะมากล่าวให้โยมได้ฟังก็คือ เรื่องทำไมเวลาคนทำกุศลแล้วบางครั้งก็เกิดปิติโสมนัส บางครั้งเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่ได้โสมนัสเลยก็รู้สึกเฉยๆแต่ว่าก็เป็นกุศลนะ ก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งอาตมาก็จะนำมากล่าวก็ให้ ตามที่ ได้ พิมพ์ไว้นะที่จริงเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้นะอาจจะมีมากกว่านี้แต่ว่าก็จะนำมากล่าวพอสมควร ตามสมควรแก่เวลา ก็คือว่าอย่างที่หนึ่งเลยที่เป็นเหตุให้บุคคลเนี่ยทำกุศลแล้วเกิดโสมนัสก็คือเป็นบุคคลที่มีศรัทธามาก เป็นบุคคลที่มีศรัทธามากนะ ก็คือว่า ก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าเรามีศรัทธามากเนี่ยเราต้องมารู้จักคำว่าศรัทธาก่อนว่า มีลักษณะยังไง เพราะว่าอาตมาก็ถามเวลาอาตมา มีโอกาสได้พูดคุยหรือว่ามีโอกาสได้สอนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ อาตมาก็ลองถามดูสำหรับคนที่มาใหม่ๆนะว่าศรัทธาหมายถึงอะไร คนส่วนมากเขาก็จะบอกว่าหมายถึงความเชื่อ แล้วคราวนี้เนี่ย แล้วเราเชื่อ ต้องเชื่อหมดทุกอย่างไหมจึงเรียกว่าศรัทธา เชื่อในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถือว่าเป็นศรัทธาไหมอันนี้เราก็ควรที่จะมาตั้งคำถามแล้วใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจเราผ่องใสทำให้เวลาเราทำกุศลแล้วมีรู้สึกมีความองอาจ ถ้าเรามีศรัทธามากแม้แต่สิ่งที่ที่จะไปทำกุศลเนี่ย จะลำบากยากเข็ญแค่ไหนเราก็สามารถที่จะ ดิ้นรนที่จะไปทำกุศลในที่นั้นได้เพราะ เราปรารถนาเรามีความต้องการที่จะทำกุศลแม้ในที่นั้นการกระทำกุศลจะเป็นไปได้ยากถ้าคนมีศรัทธามากแล้วเนี่ย ก็จะ มีความบากบั่นมีความอดทนที่จะทำกุศลในที่นั้นอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของศรัทธาอย่างหนึ่ง นะแต่ว่าถ้าเป็นศรัทธาทั่วๆไปของเราเนี่ย หรือว่าของคนทั่วไปก็คือว่าเมื่อกุศลเกิดขึ้น แล้วมีความรู้สึก ผ่องใสในจิตใจมีความรู้สึก จิตใจไม่หม่นหมองอย่างนี้ก็ ในขณะนั้นก็ศรัทธาก็เกิดขึ้นแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยศรัทธาเนี่ยที่อาตมากล่าวมาเนี่ยก็คือว่ามีความเชื่อมั่นในเรื่องอะไรในสิ่งที่ควรเชื่อ คราวนี้เนี่ยการที่เราจะมารู้ว่าสิ่งเชื่อสิ่งไหนควรเชื่อสิ่งไหนไม่ควรเชื่อเนี่ยสิ่งนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นกับการเล่าเรียนก็อย่างหนึ่งหรือว่าการได้ยินเคยได้ยินได้ฟัง บัณฑิต ที่ท่านได้กล่าวสอนให้เราฟังก็อย่างหนึ่งนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ ไปเห็นคนที่ท่านเขามีความเชื่อในบางอย่าง ที่เราก็คิดว่า คนเหล่านั้นก็น่าจะรู้นะว่าการเชื่อแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะไปเชื่อในสิ่งเหล่านั้นได้ เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าบางคนเขาไม่ได้ยินได้ฟังมาอย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือว่าอัธยาศัยเขาเป็นอย่างนั้นแบบหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ เวลาคนจะเชื่ออะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกหรือว่าที่ผิดเนี่ย ถ้าคนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังสิ่งที่ถูกมาเลยนะ เขาจะเชื่อในสิ่งที่ ตามความรู้สึกของเขา อันนี้ก็อย่างหนึ่ง แล้วคราวนี้เราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนมีอัธยาศัยมีความรู้สึกยังไงใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราได้ยินได้ฟังแล้วเราเห็นแล้วเราก็รู้ละว่าสิ่งนี้มันผิดนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรเชื่อ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่งมงาย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูก สิ่งเหล่านี้ก็เกิดการได้ยินได้ฟังนี่แหละ ศรัทธาเนี่ยมีความเชื่อนะ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่ออะไรบ้างล่ะ อย่างเช่น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรมอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่ มีอยู่จริงนะ อันนี้อย่างหนึ่ง แล้วลักษณะศรัทธาอาตมาก็ได้กล่าวไปแล้วนะว่ามีลักษณะที่ผ่องใส มีลักษณะที่กล้าหาญ ก็มีลักษณะสองอย่างนั่นแหละ ก็คือกล้าหาญในการกระทำกุศลไม่มีความย่อท้อต่อความยากลำบาก มีความผ่องใสคือเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จิตใจก็มีความผ่องใสในขณะนั้น นะครับ ต่อไปเนี่ย แล้วอะไรล่ะเป็นเหตุให้เกิดศรัทธาก่อน เมื่ออาตมาพูดเกี่ยวกับศรัทธาแล้วเราก็ต้องมารู้ว่าเหตุเกิดศรัทธานั้นมีอะไรบ้างใช่ไหม คือวัตถุ ที่เหตุเกิดศรัทธาเนี่ยก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นว่าการเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นเหตุที่น่า ที่ท่านประพฤติปฏิบัติดี อย่างนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าบุคคลที่มีศรัทธาอยู่แล้วได้ยินธรรมะได้ยินเรื่องกรรมและผลของกรรมอย่างนี้เขาก็เกิดศรัทธาได้เหมือนกัน หรือว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ อาจจะ สำหรับบุคคลที่มีศรัทธาอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับ คนที่ไม่มีศรัทธาเลยเนี่ยแล้วเป็นเหตุให้เกิดศรัทธาได้ในหนึ่งก็ต้องคบสัตบุรุษบุคคลที่มีปัญญาอย่างหนึ่งนะ บุคคลที่มีปัญญาสัตบุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาได้เหมือนกัน เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาได้ยังไง เพราะว่าการที่เราไปคบสัตบุรุษแล้ว การคบของสัตบุรุษก็คือ การที่เราได้เข้าไปฟัง สิ่งที่ท่านแสดงกล่าวให้เราได้ฟังกัน เมื่อคบสัตบุรุษแล้ว เมื่อเราก็มีโอกาสที่จะได้สนทนาปราศัยกับท่านเหล่านั้น ก็เป็นเหตุให้เราได้รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ อย่างเช่นอาตมาเนี่ย อย่างเช่นโยมเข้ามาในวัดเนี่ย โยมก็ อย่างน้อยโยมก็ได้ คบกับกัลยาณมิตรสัตว์ที่เรียกว่าสัตบุรุษละอย่างหนึ่ง อย่างที่สองเนี่ยก็คือได้ฟังพระสัทธรรม สัตบุรุษยังไงก็คือว่าเนี่ยอาตมานั่งกล่าวอะไร ธรรมะให้โยมได้ฟังอยู่เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า โยมได้คบสัตบุรุษก็คืออาตมาแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแล้วก็ได้ฟังพระสัทธรรมด้วยนะการเข้ามาวัดเนี่ยก็อย่างน้อยก็ได้2ข้อนี้แหละนะอย่างที่3คือการใส่ใจโดยแยบคายนำสิ่งที่เรา ได้ยินได้ฟังนั่นแหละไปคิดนะให้เกิดกุศลนำสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนั่นแหละไปพิจารณาต่างๆให้เป็นกุศลได้มากขึ้น อย่างที่4ก็คือว่านำสิ่งเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นประโยชน์แล้วก็นำสิ่งต่างๆนั่นแหละไปประพฤติปฏิบัติมีการถวายทานในการรักษาศีลในการเจริญภาวนาเป็นต้น โยมเนี่ย การถวายทานเป็นต้นเนี่ย ก็ถือว่าโยมนั้นเป็นบุคคลที่ปฏิบัติธรรมสมควรแต่ทำแล้วได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัตินะ อันนี้ก็ เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาก็คือการคบสัตบุรุษการได้ฟังพระสัทธรรมนั่นแหละ อย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้กล่าวไว้ว่าการให้อะไรเป็นการชนะเป็นการให้ที่ชนะสิ่งทั้งปวงเลย ท่านก็กล่าวว่าการให้ธรรมะ การให้ธรรมะนั้นทำให้เกิดปัญญาทำให้คนไม่มีศรัทธาก็กลายเป็นคนมีศรัทธา ทำให้คนที่ทุศีลก็ทำให้กลายเป็นคนที่มีศีลได้อย่างเงี้ยท่านก็เลยบอกว่านั่นแหละอันนี้ก็เลยเป็นเหตุว่าการให้นี่สิ่งเหล่านี้แหละเป็น ชนะการให้ทั้งปวงเลยนะ หรือว่าการให้ธรรมะในรูปแบบที่เป็นทางโลกก็มีอยู่เช่นการให้การบอกว่าหน้าที่ของบุตรหน้าที่ของภรรยาหน้าที่ของสามี อย่างเงี้ยหน้าที่ของอาจารย์ควรทำยังไงสิ่งเหล่านี้ก็เป็นธรรมะกันทั้งนั้นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เกี่ยวกับว่าเชื่อมโยงไปกับว่าเป็นผู้มีศรัทธามาก ก่อนที่เราจะรู้ว่าเรามีศรัทธามากเราก็ต้องรู้ก่อนว่าศรัทธาเป็นยังไงอันนี้ คราวนี้พอเรารู้ว่าศรัทธาแล้วคราวนี้เป็นศรัทธาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิด ความแช่มชื่นความเบิกบานใจในการทำกุศลยังไง ก็เพราะว่าบุคคลที่มีศรัทธาเมื่อพิจารณาว่า เราเนี่ยมีโอกาสได้ ถวายทานแล้วเรามีโอกาสได้รักษาศีลแล้วอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม หรือว่าเมื่อมีโอกาสได้ถวายทานเป็นต้นเนี่ยก็มีความคิดที่ว่าเนี่ย การที่เราได้ถวายทานเนี่ยเป็นลาภของเราได้แล้วหนอเป็นโอกาสของเราแล้ว เมื่อมีความคิดแบบเนี้ยบุคคลที่มีศรัทธามากเมื่อ เขาได้ถวายทานเนี่ย ได้มีโอกาสถวายทานเนี่ยเขาจะ มีความปีติยินดีในกุศลนะอันนี้อย่างหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยคนมีศรัทธามากจะมีความปิติเบิกบานในกุศลค่อนข้างที่จะมากกว่าคนทั่วไปด้วยต่างกับคนที่มีศรัทธาน้อยหรือว่าไม่มีศรัทธาเลยไม่มีความเชื่อกรรมและผลของกรรมเลยเนี่ยการทำบุญกุศลของเขาบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เกิดความปิติโสมนัสไม่ได้เห็นอานิสงส์นะ อันนี้ก็คือข้อแรกเป็นคนมีศรัทธามากอย่างที่สองเนี่ยก็คือว่า เป็นบุคคลที่มีความเห็นถูก เป็นบุคคลที่มีความเห็นถูกที่เราเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐินั่นเองนะ สัมมาทิฏฐินะ ก็คือว่าคำว่า สัมมา บุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ย ในขณะในเวลาที่กระทำกุศลน่ะ เป็นต้นว่าทานเขาก็จะมี ความคิดก็จะมีความเห็นถูกยังไงก็คือว่าเขามีความเชื่อว่าทานที่บุคคลให้แล้วเนี่ยย่อมมีผลแน่นอนอันนี้อย่างหนึ่งมีความเชื่อแบบนี้ทานมีผลน่าปรารถนามีผลน่าใคร่มีผลเป็นที่น่าฟูใจ มีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นวิบากดังนี้นะ เนี่ยบุคคลเหล่านี้แหละที่มีความคิดแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีความเห็นถูก ที่เราเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเมื่อความเห็นถูกเกิดขึ้นแล้วนะมีกำลังก็กำจัดอะไรกำจัดความลังเลสงสัยในการกระทำบุญไม่มีความเคลือบแคลงใจในการกระทำบุญนะ เมื่อมีความเห็นถูกมีสัมมาทิฏฐิในการกระทำบุญเชื่อในผลสิ่งที่เราทำอย่างนั้น ขณะทำบุญก็มีโอกาสที่จะเกิดโสมนัสเวทนาได้เหมือนกันอันนี้ก็อย่างหนึ่ง ตอนนั้นมันก็จะมีความต่างกันแล้วนะว่า บุคคลบางคนเขาทำบุญเพราะ เขาเรียกว่าเป็น เขาอาจจะมี ลักษณะที่ว่าเห็นบุคคลอื่นเดือดร้อนแล้วนะ แล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือบุคคลนั้น บางครั้งในขณะที่กระทำบุญเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมไม่ได้เชื่อในอานิสงส์หรอกแต่ว่ามีความสงสารในบุคคลนั้น นะ เมื่อไม่มีความเชื่อในรูปแบบนั้นเนี่ยบางครั้งเขาก็ให้ไปในรูปแบบที่ว่าสงสาร ความรู้สึกในกุศลก็อาจจะไม่ได้โสมนัสนะแต่ว่าถ้าเรามีความเชื่อในอานิสงส์ในผลว่าอนาคต ทำให้เราเนี่ยได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาแน่นอนอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเหมือนกันในการ เป็นเหตุให้เกิดโสมนัสในกุศลนะ อย่างที่สามเนี่ยก็คือว่า ด้วยความถึงพร้อมด้วยปัจจัยและบุคคลผู้รับนะปัจจัยอย่างไงก็คือว่าถึงพร้อมด้วยปัจจัยคือปัจจัยสี่นะ ปัจจัยเหล่านั้นเวลาเราต้องการที่จะนำสิ่งต่างๆไปถวายพระภิกษุหรือว่าไปให้บุคคลที่เราต้องการที่จะให้เนี่ยไม่จำเป็นต้องพระภิกษุก็ได้อาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นญาติพี่น้องต่างๆปัจจัยเหล่านั้นน่ะต่างก็เป็นของที่ปาณีตอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าเป็นของที่ไม่บกขาดตกบกพร่อง เป็นของที่เรา ตามที่เราปรารถนานะเราต้องการที่จะให้สิ่งไหนเราก็ ของนั้นก็มีตามที่เราปรารถนาของเหล่านั้นไม่ตกก็คือนี่แหละเขาเรียกว่าถึงพร้อมด้วยปัจจัยปัจจัยในที่นี้ก็คืออาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยหรือว่ายารักษาโรคอันนี้เขาเรียกว่าปัจจัย4นะปัจจัย4อันนี้แหละสิ่งเหล่านี้เป็นของปาณีตไม่ตกบกพร่องไป ได้อย่างที่เราปรารถนาอันนี้ก็อย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือว่าบุคคลที่เราไป ให้เนี่ยอย่างเช่นพระภิกษุสามเณรหรือว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งท่านเหล่านั้นก็เป็นบุคคลที่มีศีลมีวัดดีมีข้อปฏิบัติที่ดี มีทำตัวมีอริยบทที่น่าเลื่อมใสหรือว่ากระทั่งบุคคลที่เราศรัทธานะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเป็นบุคคลที่เราศรัทธาเป็นบุคคลที่เราเคารพอย่างนี้นะ ถ้าถึงพร้อมด้วยทั้งปัจจัยไม่บกพร่องแล้วบุคคลเหล่านั้นก็เป็นผู้มีศีลมี อริยบทที่น่าเลื่อมใส หรือว่าเป็นบุคคลที่เราศรัทธาเมื่อเราได้ถวายสิ่งของกับคนคนนั้น ก็มีโอกาสที่จะเกิดโสมนัสได้เหมือนกัน อย่างเช่นว่าเราก็สังเกตได้คนทั่วไปกับคน เช่น อาตมาก็เห็น หลายคนนะเวลาถวายทานเนี่ยถ้าได้พระเถระหรือว่าได้ไปถวายกับ ผู้นำของวัดนั้นที่เราเรียกว่าเจ้าอาวาสต่างๆเนี่ยความโสมนัสเขาก็มีมากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมอันเนี้ยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งหรือว่า เรามีโอกาสได้ ไปทำบุญที่ต่างจังหวัดแล้วก็มีโอกาสได้ถวายทานกับพระภิกษุ เช่น ปัจจุบันนี้ก็มีพระภิกษุที่ มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่เราเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติดีก็เยอะแยะใช่ไหมเรามีโอกาสไปถวายท่าน เอาของวัตถุทานที่เราไปถวายท่านในท่านเหล่านั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกที่ อิ่มเอิบเบิกบานใจเพราะว่าทำไมเพราะว่าท่านเหล่านั้นมีข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีอันนี้ก็อย่างหนึ่งนะ ข้อต่อไปก็คือข้อที่4ก็คือมีกัลยาณมิตร เวลาทำกุศลเนี่ยกัลยาณมิตรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเราก็ต้องทำบุญกุศลเราก็ต้องอาศัยบางอย่างเราก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรในการเจริญกุศล ถ้ามีกัลยาณมิตรที่ดีมีทำช่วยทำกิจการงานได้ดีทำให้เราสะดวกในการเจริญกุศล ความรู้สึกอิ่มใจความรู้สึกเบิกบานใจในการกระทำกุศลก็เกิดขึ้นแก่เราได้มีโอกาสเกิดขึ้นแก่เราได้นะ อันนี้ก็ข้อที่4ข้อต่อไปก็คือข้อที่5ข้อสุดท้ายนะที่จะนำมากล่าวในที่นี้ เราต้องเข้าใจว่าการ เป็นเหตุที่เกิดให้เกิดโสมนัสมีมากมายโยมถ้าเราจะนำมากล่าวแต่ว่าก็วันนี้ก็ตั้งใจมากล่าว5ข้อก็คือข้อสุดท้ายก็คือพิจารณาเห็นอานิสงส์ของบุญ นั้นอยู่บ่อยๆก็คือว่าคิด เป็นต้นว่าบุญ ย่อมเป็นไปเพื่อมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติหรือว่านิพพานสมบัติอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าคิดถึงอานิสงส์บ่อยๆเวลาเราถวายทานมาแล้วเนี่ย ก็ระลึกถึงทานของเรานั้นอยู่บ่อยๆอันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดโสมนัสยินดีได้เหมือนกันยิ่งสิ่งที่เรานำไปถวายนั้นไม่ขาดตกบกพร่องแล้วก็ได้ถวายพระผู้น่าเลื่อมใสต่างๆเวลาเราถวายแล้วเราก็ระลึกถึงทีหลังเนี่ยเราก็รู้สึกแช่มชื่นเบิกบานใจ อันนี้แหละ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราเนี่ยเกิดปีติโสมนัสในการเจริญกุศลได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือนำมากล่าว5ข้อก็คือข้อ1นะ ข้อ1ก็คือว่า เป็นบุคคลผู้มีศรัทธามาก อย่างที่2ก็คือมีความเห็นถูกในเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม เชื่อในข้อประพฤติปฏิบัติว่า ของ พระสงฆ์เชื่อ คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือว่าเชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลผู้เลิศ ที่สุดในโลกเนี่ยอันนี้ก็คือมีความเชื่อแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือข้อ2ก็คือมีความเห็นที่ถูกก็คือสัมมาทิฏฐิอย่างที่3ก็คือ ปัจจัยไม่ขาดตกบกพร่องบุคคลที่เราไปถวายก็เป็นบุคคลที่มีศีล มีข้อประพฤติปฏิบัติที่ดีอันนี้ก็3ข้อ4ก็คือมีกัลยาณมิตรช่วยกิจการงานที่ดีในการเจริญกุศล แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือพิจารณาเห็นอานิสงส์เหล่านั้นอยู่บ่อยๆอันนี้ก็คือ เป็นการ เป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วคราวนี้เนี่ยถามว่ามีอีกไหม ที่จริงเนี่ยมันก็มีมากมายเลยอย่างเช่นว่าบางครั้งเป็นบุคคลที่ เผินๆนะ เป็นบุคคลที่เผินๆเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดโสมนัสได้เหมือนกันหมายถึงว่า เป็นบุคคลที่ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไร อันนี้ก็เป็นเหตุเหมือนกัน อย่างเช่นว่าถ้าเราไปถวายพระภิกษุเห็นพระภิกษุแล้วก็ถวายในขณะนั้น ใจก็อาจจะเกิดโสมนัสยินดีแต่ว่าถ้า คราวนี้ถ้าบางคนนะมีปกติคิดเล็กคิดน้อยก็คือว่าเวลาถวายเอ๊ะพระองค์นี้มีศีลหรือเปล่าเขาบอกว่าพระ เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็ไม่มีไม่ดีกันเยอะแยะไปหมดเลยอัน นี้ก็ เป็นเหตุให้พอมีความคิดที่เล็กคิดน้อยแบบนี้ก็เป็นเหตุให้จากที่จะ กุศลเนี่ยเป็นไปได้ดีก็อาจจะเป็นทำให้กุศลนั้นดับลงมานะไม่เกิดโสมนัสในการกระทำบุญกุศลได้เหมือนกันหรือว่าไปพิจารณาถึงไทยธรรมตัวเองว่า วันนี้ ให้ไปพิจารณาถึงไทยธรรมตัวเองว่าเนี่ยไทยธรรมเนี่ยเหมือนที่เราเตรียมมาก็ไม่ดีนะเนี่ยวันเนี้ย รู้สึก ไม่ดีเลยในการถวาย ทั้งที่ว่าปัจจัยเราก็หาได้มาแค่นี้แล้วก็ไปพิจารณาถึงเหตุ ปัจจัยที่เรา ของที่ถวายว่ามันไม่ปาณีตไม่อะไรนะอันนี้ก็เป็นเหตุให้ ไม่เป็นเหตุให้ กุศลได้ drop ลงก็คือว่าไม่โสมนัสในกุศลอันนี้ก็อย่างหนึ่งหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีเขาเรียกว่ามีปกติเป็นคนที่ไม่ แช่มชื่นเบิกบานใจอยู่แล้วเป็นอัธยาศัยมาแต่เดิมนะหรือเป็นคนที่แบบเฉยๆอ่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเขาเรียกว่าเป็น สิ่งที่เขาสร้างมาในอดีตเวลาเจออะไรต่างๆก็รู้สึกว่าไม่ได้เบิกบานแช่มชื่นใจหรอกก็รู้สึกเฉยๆไป กุศลในขณะนั้นก็ไม่มีความโสมนัสอะไร คนที่มีลักษณะแบบนี้ก็มีอันนี้ก็คือเป็นอัธยาศัยของเขา เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เขาเป็น วิบากที่เขาสร้างมาในรูปแบบนั้นอันนี้ก็อย่างหนึ่งนะอย่างนี้เป็นต้น ที่อาตมานำมากล่าวนี้ ก็เป็นเหตุให้เกิดโสมนัสกันทั้งนั้นอันนี้แหละ อาตมาคิดว่า เราทุกคนเนี่ยเป็นบุคคลที่มีศรัทธาเป็นบุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการกระทำกุศลก็ควรที่จะรักษาใจให้ดีให้จิตใจนั้นมีความโสมนัสอยู่หนึ่งเนือง เพราะว่าอานิสงส์เหล่านั้นอานิสงส์จะ ที่เรากระทำนั้นก็จะมีอานิสงส์มากไม่คิดเสียดายในภายหลังต่างๆอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราควรทำนะ วันนี้ก็ อาตมาก็นำมากล่าวพอสมควรวันนี้ก็ขออนุโมทนาอยู่กับ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ มาทำบุญกุศล มีการทำทานมีการฟังธรรมเป็นต้นก็ขอให้บุญกุศลที่โยมได้ ทำไว้แล้วในอดีตก็ตามในวันนี้ก็ตามเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญในโลกนี้และโลกหน้าและได้รับประโยชน์สูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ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  ขอกราบพระเถระนะครับเนื่องจากวันนี้โยม